ถึงแล้วพี่นี่เลยเจอ เสียบรูนี้เลยจ้าซีฟู้ดคลับบางแสนทำไมต้องเป็นที่นี่ เพราะว่ายุ้ยชอบบรรยากาศที่นี่มาก มาซีฟู้ดบางแสนแล้วนี่
จะทำอะไร
เปลี่ยนชุด <laughs> ใส่ชุดไม่ครบที่เอามาเลยอ่ะ ขอเปลี่ยนชุดนิดนึงนะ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 เราจะมาร้านซีฟู้ดเราจะแต่งตัวแบบนี้มันไม่เข้ากับบรรยากาศโอเคป่ะที่รักมาร้านแบบนี้มันจะต้องแบบเอ้ยดูนุ่มหน่อยอะไรอย่างนี้ เนื้อนมไข่ เดินเข้าไปแล้วทุกคนต้องแบบ เปลี่ยนมันท้ายรถนี่แหละพี่เราจะเปลี่ยนท้ายรถนี่แหละค่ะ โอ้ยหูยเอาชุดมาตั้งเยอะไม่ได้เลยนะ เป็นผู้หญิงต้องดูนิดนึง นี่คือชุดที่เราเตรียมมา แล้วก็อันนี้คือ กระเป๋าเครื่องสำอาง แล้วก็กระเป๋าในกระเป๋าอีกทีนึง แล้วก็เอานมมาด้วย อันนี้เรายังไม่ใช้ อันนี้เรายังไม่ใช้ เผื่อค้างคืนไง
ตอนซื้อคือไม่รู้ไม่ได้คิดถึงล่วงหน้าจะใส่ยังไงใช่ไหม
มันเป็นแค่นี้เลยอ่ะมันจะยังไงวะ
เดี๋ยวก่อนมันเป็นมันเป็นผ้าก๊อซเหรอ
มันเป็นผ้าก๊อซเลย
เฮ้ยสไตล์ผ้าก๊อซเหรอ
แล้วคือ
ต้องการคนช่วยไหม ซึ่งคนช่วยมันก็แบบว่าถูกล็อกอยู่หลังรถดีไซเนอร์ได้แรงบันดาลใจจากผ้าก๊อซ
ลองใส่มาก่อนไหม ลองแล้ว เดี๋ยววิธีใส่
อันนี้แบบเผยแพร่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยผ้าพวกเนี้ย
ได้
คนแบบยุ้ยนี่คือเป็นไง
เปิดเผ
โอ้โหเปิดเผยมากดมด้วย
ย ลบ
อันนี้คือยุ้ยกำลังทำอ่าวิธีการใส่เสื้อใช่ไหม
ยุ้ยซื้อมันมาแล้วยุ้ยมันใส่ยังไงนะ
นี่คือทดลองมาแล้วนะสาบานว่าทดลองมาแล้ว
ใช่ใช่ สาบานมาแล้ว เอ้ยทดลองมาแล้ว อันเนี้ยคือมันโป๊ไปไง
โอ้ อื
เห็นไหม
มอ๋อตะแบงมาอ๋อ
เออ แบบแบบแบบนี้มันโป๊ไปไง เราจะใส่ในแบบของเราที่แบบไม่โป๊แต่ว่าโป๊แอบแอบอะไรอย่างนี้
จินตนาการตอนเป็นแผลแล้วก็พันๆน่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องการให้ใครช่วยไหมซึ่งซึ่งคนจะช่วยยังช่วยไม่ถูกเลยกูจะช่วยมันยังไงวะ อยากเห็นหน้าดีไซเนอร์เลยอะค่ะ เอาจริงๆนะเราเรานัดเข้ามาไลฟ์สดไหมพี่คิดว่าเขาต้องมีแนวคิดอะไรบางอย่างค่ะทุกคนดูนะคะตอนนี้คือเป็นความงงนะคะ ซึ่งยุ้ยจะมาแบบว่าคือจากสถานการณ์คลายล็อกก็จะมาปลดล็อกนะคะรู้สึกว่าล็อกขึ้นนะคะ น่าจะกลับไปแบบกินยาเพิ่มนะ
อันนี้ใส่ยังไงวะอีก
อ่ะ ค่ะทุกคนคะ
รอบนี้จริงๆนะนะอ่ะโอเคตั้งใจฮึบ
อ่ะ เออจริงๆอยากเห็นหน้าดีไซเนอร์จริงๆทดสอบเชาวน์ปัญญานะคะเขาจะได้รู้ว่า
อ่ะคล้องใช่ไหม
เขาเรียกว่าคนใส่เสื้ออันนี้ได้จะต้องมีชาวนิดนึงอ๋อมีการถือค่ะตัดมาที่ทีมงานนะคะที่มากันแบบเต็มรถเพราะว่าช่วยถือนะคะ
อ่านี่ที่ไว้พี่อ้อยถือไว้ก่อนนะพี่ พันไว้ อ่า
โอ้ยรอดูมากอะค่ะ
มันต้องมีเสียงอ่าได้แล้วเห็นไหมพี่
อ่าพันค่ะพันพัน
อ่า
ยังไงต่อกับเส้นต่อไปที่มีปัญหาเรื่อง
โอ้
อันนี้อันนี้ไปแล้วใช่ไหมมันมีเส้นเส้นก็จะไปอย่างนี้
เข้าใจแล้วคือยอม ยอมใจคนสวยจริงๆค่ะต้องบอกนะคะอย่าคิดว่าคนสวยทำอะไรง่ายๆนะคะยากตั้งแต่ชุดแล้วค่ะ
อ่า
อะไรเยอะเลยนะอดทนอดทนรู้เลยเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าฉันจะไม่อิจฉาเลยคนสวยเลยอะ
เห็นไหม
เป็นไง
อืมได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ก็ถอดเสื้อใน
ได้อยู่แปลว่า
ออกเนี่ย
ไม่ได้
ใส่เนี่ย
ถอดทั้งหมดเลยเหรอ
ถอดดิ พี่มันต้องโชว์
เฮ้ยเขามากินข้าวหรือมาโชว์
นี่
อะไรส่งฉันมารู้จักเธอเนี่ย
ผม
อันนี้คือชุดเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ออกจากคือคือจะไปกินบุฟเฟ่อันนี้คือยังต้องอะไร
ยังยังพี่ เดี๋ยวผิวเสียต้องทาครีมก่อน ต้องทาครีมก่อนเดี๋ยวไม่ไม่หอม
อันนี้คือชีวิตจริงๆไม่ใช่การแสดงนะแบบนี้ก็ใช้อย่างนี้เนาะทำแบบนี้
เออ ใช่ก็เช็ดก่อน
กูยอมใจเลย
ตอบ
ใช้เต่าอีกอะ
เนี่ยทำมาใหญ่เกินเหนื่อยมากเลยอะหมอไม่ได้ดูเลยบอกไม่ได้เอาใหญ่ขนาดนี้ก็อัปเกรด up size มาใหญ่เกิน ได้แล้วไปแล้วดีกว่า เราก็จะ เรียบร้อยค่ะ นี่คือความเป็นเรา แล้วเราก็ต้องมีหลวงพ่อแอลด้วย เอ้ย อันนี้เป็นชุดกินข้าวของยุ้ยค่ะ ที่รัก อันนี้เป็นเมนูที่ ผู้ชายจะชอบมาก ผู้หญิงไม่ค่อยชอบ หอยเชลล์จะมี ชีสอยู่ข้างใน วิธีเรากินนะคะที่รักค่ะ อันนี้เขาเรียกกินแบบแคร์สื่อนิดๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่แคร์สื่อเราจะใช้มือเรานี่แหละ อันนี้ไม่ต้องแคะหมดนะคะ อร่อย อร่อย กินเปลือกหอยได้ด้วยอ่ะเปลือกหอยกินได้ค่ะพี่เหรอ เปลือกหอยกินได้พี่ลองกินดูดิ อันนี้คือกุ้งผัดผง กะหรี่ เป็นกุ้งตัวเมียด้วย คุณผู้ชายควรสั่ง คุณยุ้ยคะ เราซ่อมไปไหนคะ ซ่อมตกลงไปตรงนู้นทำให้กางเกงเปื้อน ไม่ได้ทำให้มันเรามีปัญหาอะไรนะคะที่ราคานะคะ แค่หงุดหงิดหัวใจนิดหน่อย เราก็ กินค่ะ จากอันนี้ อันนี้คือกุ้งของฉัน อืม ที่รัก เข้าใจคำว่าเนื้อกุ้งไหม มันแบบ สดอะ
ยุ้ยอยากให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองค่ะ ไม่ต้องสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์ของใครเลย และใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบที่ตัวเองควรที่จะเป็น สุดท้ายแล้วที่รักค่ะช่วยกดกดแชร์ กดติดตามช่องนี้ของยุ้ยด้วยกันนะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆค่ะ